ไหนมา มันมันเสียง
ที่ไหนน้
อืมกินข้าวก่อนนะ
จ้า
คนที่ไม่มีนะคะ เรารู้ว่าเขาไม่กล้าขอ เราก็เห็นแล้วเรารู้สึกได้ค่ะ เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ ร้านข้าวต้มแม่มะลินะคะ อยู่ปากคลองสามธัญบุรีค่ะเปิดตั้งแต่
รอเล้งหนึ่งนะคะ
สิบเอ็ดโมงถึงตีสองมา สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ดึกดื่นแค่ไหนก็เป็นที่ฝากท้องของพนักงาน มาเมื่อไหร่ก็ได้ทานนะคะ ซอสของเรานะคะ เราผลิตซอสเอง เราเคี่ยวซอสเอง เพราะว่ามีผลกระทบโควิดมาเยอะค่ะ ก็เลยต้องสู้นะคะ แล้วที่เรายืนได้ทุกวันนี้ก็เลยใช้ซอสนะคะ ช้อนเดียวเอาอยู่ มีอยู่เคสหนึ่งนะคะ ที่ไม่ลืมเลยค่ะ เพราะว่าคุณลุงคนนี้ก็คือคนที่ไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ
เอามาเลยมาเลยมาเลย
แกก็เห็นข้าวขาหมูมันร้อนๆอะไรเงี้ย แกก็ชี้ชี้ชี้เอานะคะ เพราะว่าแกอยากทานนะคะ เราก็ทำให้แกทานนะคะ เราทำกับข้าวให้แกเสร็จแล้วเนี่ย แกส่งแอปเปิลนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบเออ แกยังแบ่งปันให้เราเลยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าแกเป็นคนไม่ปกติแกยังทำได้เลย เราต้องทำให้ได้มากกว่านั้น แล้วก็เป็นความภูมิใจค่ะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากจะส่งต่อให้กับคนพิการคนตกงานนะคะ อย่างน้อยๆเราก็ได้ช่วยให้เขาได้ทานข้าว มันคือรอยยิ้มและกำลังใจให้เขาสู้ต่อไปได้ค่ะ